สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพามาชมโรบิ้น สองแปดหนึ่ง ปรับโฉมใหม่นะฮะ ก็คือตัวที่ไม่มีสติกเกอร์แล้วก็แล้วก็หางไม่สวยนั่นแหละครับ นี่ปรับให้ใหม่ละเอาใส่แฮนด์ซิ่งให้เลยคันเร่งเป็นแว้นๆเลยนี่ โรบิน Made in Japan เลยนะครับ ปึ๊บปั๊บหัวหางตรงรุ่นนะครับ นี่เครื่องดีตัวนี้คือเครื่องดีเลย เครื่องดีหรือเครื่องแน่นๆเลย เดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อนนะ ยี่สิบแปดซีซีนะครับสองจังหวะโรบินมินเนี่ยน โอ้เครื่องแน่นๆดูเดินเบา นี่เป็นไงฮะ นุ่มๆเลย เสียงก็ไม่ดังมากน้ำหนักก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับน้ำหนักถ้ารวมใบตอนนี้ก็ประมาณห้าโล ห้ากิโลแต่มันได้ยี่สิบแปดซีซีนะสองจังหวะนะ นะครับแล้วก็ได้แฮนด์ซิ่งด้วยคันเร่งแว้นด้วยนะครับ ก็แฮนด์ซิ่งแบบนี้ก็หลายท่านก็ชื่นชอบนะครับว่ามันตัดสบายเราก็ใส่ให้ตามความต้องการของลูกค้า ตัวนี้เอาเท่าเดิมนะ สามพันแปดร้อย รวมส่งนะฮะ สามพันแปดร้อย บาทรวมจัดส่ง ในตัวนี้เราลองรอบสุดท้ายดูซิมันแว้นได้อีกไหมพี่หูด ลองเร่งรอบสุดท้ายดูซิครับจูนเพิ่มขึ้นอีกหน่อย นะฮะ อ่า เดี๋ยวดูรอบมันจะแว้นขึ้นอีกนะฮะยี่สิบแปดซีซีนะครับนุ่มตัดมัน นี่มันเลย อ่า เอาเท่าเดิม สามพันแปดร้อย รวมส่งนะครับก็มีใบมีดใหม่ให้สายสะพายให้เรียบร้อย โรบิน สวยแน่นอนครับตัวนี้ ไม่ต้องห่วงนะมีประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งร้อยยี่สิบวันและดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ สวัสดีครับ